สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับเออ มื้อนี้ยามมื้อแลงครับวันที่เจ็ดเดือนสี่มาอีกแล้วก่อนห้าโมงครับก่อนห้าโมงมาหยังครับมื้อนี้มาแนะนำอีกคือเก่าเพราะว่ามื้อเว้นก็ได้แนะนำไปแล้วเบื้องต้นนะครับการใช้คอมพิวเตอร์กับธรรมชาติของเฮานะครับ มื้อนี้ก็สิลงลึกจักหน่อยครับมาเบิ่งระบบว่าเฮาสิมาเล่นหยังได้เฮ็ดจั่งใดได้กับคอมพิวเตอร์นะครับเด้อบาดนี้ อันดับแรกครับก็แนะนำครับหน้าจอเฮาเอิ้นว่าเดสก์ท็อปนี่แหละครับเดสก์ท็อปพื้นที่อันกว้างใหญ่สิบสี่นิ้วนี่แหละเพิ่นว่านะครับ เฮ็ดจั่งใดตอนนี้ผมก็มีไอคอนอยู่หกตัวนี่ครับนี่ครับไอคอนเนาะเรียกว่าไอคอน การจัดการไอคอนก็มีได้ครับสามารถเคลื่อนได้นะครับเพราะว่าผมบ่ได้ตั้งค่าหยังไว้บ่ได้ล็อกตำแหน่งไว้นะครับมันเลยเคลื่อนได้ครับเคลื่อนไปใดก็ได้ครับในบริเวณนี้ครับ ครับ ซึ่งบางบางเที่ยมันอาจจะอยู่จั่งซี้ครับอ่าเดี๋ยวผมจะเรียงใหม่ได้ครับ เอาเมาส์ไปไว้มองมองว่างๆครับพื้นที่ว่างๆคลิกขวานะครับพี่น้องเด้อ วิวนะครับวิวมุมมองนะครับมุมมอง นะครับ มุมมอง เลือกตัวนี้ก็ได้ครับตอนนี้ auto นะครับ auto ตรงนี้ครับ auto คือมันสิเรียงแบบ auto นะครับมันสิตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับปานนักทหารครับผมลองคลิกเบิ้งครับปึ๊บนั่น มันเรียงเข้าแถวระเบียบคักตะนายครับเมื่อกี้ผมคลิกขวานะครับนี่คลิกขวาวิวนะครับ auto นะครับ เมื่อกี้คลิกอีก auto มันอีเศร้าครับเนี่ยครับ เลื่อนได้นะครับเลื่อนได้ อ่าผมคลิกขวาไหมผมจะจัดไหมครับผมจะแสดงกายกรรมเบิงคลิก auto ครับมันสิปึ๊บเข้าแถวครับบาดนี้ผมสิลากตัวเดียวอ่าตัวนี้ออกมาบ่ได้เด้มันสิดีดกลับเข้าหม้องเก่าครับปึ้งว่าครับปึ้งว่าปึ้งอ่านี่คือเฮาตั้งค่าไว้ให้มันเข้าแถวเป็นระเบียบอย่าแตกแถวประมาณประมาณทหารครับ อ่า นอกนั้นครับเขาอาจจะเลี่ยงตามตามชื่อได้นี่ครับเลี่ยงชื่อ เลี่ยงขนาดนี่ไซส์ครับขนาดเลี่ยงชนิด เลี่ยงตามวันครับวัน modify วันที่มันอัปเดตวันที่มันเกิดขึ้นครับเลี่ยงตามวันเกิดนั่นเองครับอย่างเช่นเลี่ยงตาม name ครับ อ่า บ่มีหยังเกิดขึ้นครับ เลี่ยงตามไซส์นะครับไซส์ก็เปลี่ยนไปครับ อ่า เลี่ยงตามชนิดก็เปลี่ยนไปครับอ่าแล้วแต่เราสิเลี่ยงตามไหนครับ modify ครับอ่าประมาณนี้ บ่มีหยังครับ เรียนๆซื่อๆบาดนี้ ก็สิมาแนะแนะนำครับอ่าพื้นหลังหน้าจอหรือว่าเรียกว่า background นี่นะครับ ตอนนี้สีดำโพดมืดอึมครึมอยู่ครับเฮ็ดจั่งใดให้มันลูกเล่นงามๆแหน่ประมาณนี้ครับก็ทำการคลิกขวาครับมองมองพื้นที่ว่างๆนะครับเด้อว่างๆคลิกขวาปึ๊บเลือกอันสุดท้ายครับ personalize นะครับคลิกซ้ายเอาไปปึ๊บนี่ครับ อ่าตรงนี้คือตกแต่งครับตกแต่งเลยว่าสิเลือกแบบใดงามปานใดนะครับนี่ครับอันนี้อันแรกครับเป็น background นะตอนนี้ผมเรียกสีดำอยู่อ่าเรียกสีอื่นก็ได้อย่างเช่นตัวนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะย่อเบิ้ง เป็นยังไงเดี๋ยวครับความสะอาดจักหน่อยครับนี่ครับสังเกตครับสังเกต งามขึ้นบ่นะครับ โอ้โหงามบ่งามเลยครับเบิ่งเอา กรณีที่บ่อยากได้ครับ อยากได้พิเศษเฮ็ดจั่งใดอยากได้พิเศษนะครับ คลิกที่ครับเนี่ยครับ Desktop Background ครับ หาจักหน่อยนะครับเด้อ เราอยากได้รูปเรานะครับ หลายๆรูปมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ไปคลิกที่ Browse นะครับ ไปเลือก Browse นะครับ คลิกปุ๊บ ผมจะเอารูปอยู่ในอ่าไดดีแล้วกัน ผมก็ไปเลือกไดดีครับนี่ไดดีผมปุ๊บเนี่ยผมก็โอเคนะครับ เนี่ยก็จะมีรูปหลายๆรูปนะครับ ผมมีตัดออกก็คลิกติ๊กออกครับ ติ๊กออกติ๊กออก อันใดที่เราบ่เอาเขาติ๊กออกครับ ติ๊กออก เอาเฉพาะรูปที่เราต้องการครับ เอาเอาใหม่นะครับเด้อ ปึ๊บ นะครับ ติ๊กเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับ ตำแหน่งของ Picture ครับ Picture Position นะครับ ตอนนี้ Full Full คือเต็มที่นะครับ ผมบ่มัก Full ครับ ผมมักอ่าอาจจะ Fit ก็ได้ครับ หรือ Center ก็ได้มันอยู่ Center สมมุติว่าผมเลือก Center ครับ รูปก็สิอยู่ Center ครับอ่า Center Center คือสิได้ scale scale ของภาพครับ ภาพน้อยก็สเกลน้อย ภาพใหญ่ก็สเกลใหญ่นะประมาณนี้ครับ อันนี้คือ change ครับ ในการเปลี่ยนรูปครับ อันนี้เปลี่ยนรูปทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับ อ่า ผม ผมก็สิเปลี่ยนใหม่อาจเป็น สิบ วิครับ สิบ วิเปลี่ยนทีนึงนะครับ อันนี้คือบอกเขาบอกว่า สิใช้กรณีที่เสียบแบตนะครับ เพราะว่ากรณีบ่เสียบแบตนี่มันเปลืองพลังงานหลายนะครับ เดี๋ยวผมโอเคลงไปครับ save change นี่ครับ อ่า save change แล้วเนาะผมกากบาทออกครับ อ่า สังเกตครับ สิบ วิเด้อ โจไว้จักสิบ วินั่นสิเปลี่ยนรูปนะครับ งามตัวครับ งามหลายเป็นว่างาม ผมสิทำการเปลี่ยนใหม่ สีฟ้าตรงนี้บ่งาม อ่า เดี๋ยวเอาไหมครับ คลิกขวาไหมครับ Personalize อ่า อ่านบ่ค่อยเก่งปานใดดอกครับ ลิ้นพันกัน อ่า ปรับสีตัวนี้ครับ สังเกตครับ สีมันคือกันครับ นี่ครับ Windows Color ครับ คลิก Color นะมันเลือกเอาครับ มักสีใดแต่งเอาครับ เลือกสีแดง สีดำ สีเหลืองก็ว่าไปครับ อ่า มักสีใดก็ใส่ไปครับพี่น้อง อ่า นี่ครับ เลื่อนได้ครับตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บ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 นะครับ คลิกลากเอานะครับ ว่ามักแบบใดนะครับ อ่า ลองเบิ่งครับ อ่า เสร็จแล้วก็ save change ครับ เรียบร้อย นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็กากบาทไปครับ เรียบร้อย งามตัวละครับ บาทนี้ ต่อไปบัดนี้เนาะ ผมสินำเสนอว่าไฟล์ทุกไฟล์ก็คือคนเฮาครับ มันมีชื่อ มันมีเสียงครับ มีนามสกุลเพื่อแยก แยกชนิด แยกอะไรกัน เพราะว่าจะได้แบ่ง แบ่งกันออก อย่างเช่นผู้ชายผู้หญิง ลูกเต้าเหล่าไผ อ่า ไฟล์ ไฟล์คือกันครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งข้างในครับ ผมคลิกตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเอิ้นว่า อ่า Windows Explorer นะครับ เดี๋ยวผมมีซีไหมอ่า ผมกากบาทออก เอาเมาส์เลื่อนไปครับ ปึ๊บ นี่ ขึ้นมา Windows Explorer ครับ เป็นหม่องบรรจุไฟล์ต่างๆนะครับบ่เป็นไดดีไดซีครับ เดี๋ยวผมจะไปไดรฟ์ D ครับปึ๊บคลิกไดรฟ์ D ปึ๊บสังเกตไฟล์ซุมนี้ครับอ่า หลายๆไฟล์ครับเฮาบ่ฮู้จักหยังนะครับเฮาบ่ฮู้เลย อ่าอันนี้มาเลือกวิวครับ อันนี้คือวิวครับอ่ามักแบบใดมักน้อยมักใหญ่ครับ นี่ครับมักน้อยมักใหญ่แล้วแต่เฮาครับ นี่ type เห็นบ่ครับ type ชนิดนี่อันนี้เขาจะบอก อันนี้เพราะว่าผมเลือกแบบ detail คือบอกรายละเอียด อย่างเช่น ไฟล์ เอ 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 เนี่ย เกิดวันไหนเนี่ยครับวันที่เกิดเวลาเกิดนะฮะชนิดไฟล์หรือโฟลเดอร์คือเป็นกล่องโฟลเดอร์ก็คือคำว่ากล่องเก็บไฟล์ครับ เก็บได้ทุกไฟล์ครับ ไซส์ตัวนี้บ่บอกครับเพราะว่า ต้องซ่อนไว้ครับมันอยู่ข้างในต้องเข้าไปเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งอ่าเหลืองๆนี่คือโฟลเดอร์เบิดครับอ่า บัตรอันนี้ครับเป็นรูปครับรูปมันมีหลายนามสกุลด้วยกัน แต่อันนี้มันจะเป็น เจ พี จี ครับอ่าอันนี้คือขนาดไซส์ของมันนี่ครับ ไซส์ห้าสิบกว่า K ครับกิโลไบต์ ก็ที่มีหลายอย่างอันนี้ก็ movie ครับนะภาพวิดีโอ อันนี้ถ่ายกล้องวิดีโอก็ได้บางจังซี่มาอันนี้ Acrobat ครับ Acrobat พวก พี ดี เอฟ ครับเขาเอื้อนกัน อ่าอันนี้ก็ PowerPoint ครับครับ Microsoft PowerPoint อ่าประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะย้ายกลับไปเป็นแบบเดิมครับอ่าแบบ large แล้วกัน แบบใหญ่ๆครับ แบบใหญ่ๆอ่า แต่ต่อไปเนี่ยผมผมสิให้มันบอกนามสกุลนำเฮ็ดจั่งใดครับ เอาเมาส์ไปเลื่อนไว้ตรงนี้ครับ organize นะครับ คลิกเทียหนึ่งครับ คลิกซ้ายเด้อ หลังจากนั้นเลื่อนมาที่ folder and search option นะครับ อ่าผมจะมาปรับแต่งอ่า ได้มาแล้ว มันจะมีหน้า general เนี่ยแท็บนี่แท็บ general แท็บ view แท็บ search นะครับ ผมมาที่ view ครับเมื่อที่ view อ่าผมได้เลื่อนมาเบิ่งนะครับ อ่าสังเกตบ่เลื่อนก็ได้นี่ครับ มันมันสิมีเขียนคำว่า hide extension for no file type ครับ บ่ต้องแปลยากครับ hide แปลว่าซ่อนเสี่ยงนะภาษาอีสานเสี่ยงเสี่ยงหยังเสี่ยง เสี่ยงชนิดไฟล์ไว้อ่านามสกุลคือคือนามสกุล ผมติ๊กออกมันก็สิบ่เสี่ยงนะครับ ผมก็เลยกด บ่โอเคกับ apply ครับ อันเดียวกันครับ ลองเบิ่งปึ๊บโอเคปึ๊บนะสังเกตครับนามสกุลก็มาครับเราจะได้เข้าใจว่าเอ้ยแต่ละตัวนามสกุลหยังนะครับเนี่ยครับ ก็ อ่า นี่ไฟล์ภาพเนี่ย เจ พี จี ฮะ dot dit นะครับดิจิตอลอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมจำบ่ได้กันนะครับ พวกเหลืองๆก็คือพวกไฟล์อ่า เป็น โฟลเดอร์นะครับ อย่างเช่นลองคลิกเบิ่งครับเทียนึงฮะคลิกเทียนึงปุ๊บมันสิมาโชว์ดูตรงข้างล่างนะครับเนี่ยบอกว่าไฟล์โฟลเดอร์อ่าอย่างเช่นผมคลิกภาพนี้ก็เป็นนะครับ เจ พี จี ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ภาพอ่า อันนี้เพื่อจะได้รู้ครับว่าอ่าอิหยังเป็นอิหยังครับ กรณีที่เป็นโปรแกรมเป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถอ่า รันตัวเองได้ มันสิ .exe ไวรัสคือกันครับ ไวรัสก็ .exe คือสามารถ รันตัวเองเมื่อเฮาสั่งการให้ทำงานนะครับ อย่างเช่น ผมจะเข้าไปที่โปรแกรม โปรแกรมนี้มันสิ .exe นะครับ อ่า อย่างเช่นเนี่ยครับ .exe ไวรัสคือกันนะครับ ไวรัสก็ .exe กัน เขาเอิ้นว่า แอปพลิเคชันครับ ที่สามารถทำงานได้บน Windows ของเราครับ เขาสิแยกจั่งใดว่าระหว่างอ่า ไวรัสกับบ่แม่นไวรัส ง่ายๆครับ ไวรัสมักหลอกเรา บางเทื่อครับ บางเทื่อเราไปเสียบแฟลชไดรฟ์ครับ ไวรัสอาจจะมานำแฟลชไดรฟ์ไวรัสสิซ่อนไฟล์ครับ ซ่อนไฟล์ของแท้ที่เป็นกล่องเหลืองๆเนี่ยสิสร้างจำลองหรือว่า อ่าเฮ็ดให้มันเนียนๆครับ สร้างกล่องสีเหลืองๆคือกันครับ แต่ว่าชื่อก็ชื่อคือกัน แต่ว่าขนาดนะครับ ถ้าผมชี้ไปปุ๊บจั่งซี้เนี่ยครับ ขนาดมัน ขนาดมันตอนนี้ สามสิบเก้า เห็นบ่ครับ สามสิบเก้าจุดเจ็ด อ่า ถ้าเป็นไวรัสจริงๆบ่หลายครับ ประมาณร้อยกว่า K ครับร้อย ร้อยกว่ากิโลไบต์ครับ มันสิเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็หลอกบอกว่า D D R E X E ครับ ถ้าคลิกปุ๊บเนี่ยมันสิโชว์หม้องนี้ครับ E X E โลดนั่นแหละครับ ไวรัสอย่าไปคลิก ถ้าคลิกก็คือ เริ่มทำการก่อกวนคอมพิวเตอร์ท่าน ก่อกวนก่อประสาท กวนประสาทไปเรื่อยๆครับอ่าประมาณนี้ พูดง่ายๆคือเราต้องอยู่กับธรรมชาติ สังเกตธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติ คือตอนนี้ก็คือต้องเข้าใจคอมพิวเตอร์ครับว่า สีเหลืองๆมันมีลักษณะจั่งใดนะคอมอ่าตัวไวรัสจะเข้ามาก่อกวน ต้องสังเกตดีๆครับ ประมาณนี้ครับ สังเกตหลายๆครับ เดี๋ยวผมสิแก้เอาไหม เอาไฟล์นามสกุลออก อ่า สังเกตนะครับ ซุมซุมนี้มีนามนามสกุล ผมก็เข้าไปใหม่ครับ organize นะครับ folder and search option นะครับ ไป view ของเก่าครับมาติ๊ก ติ๊กเอาเฮ็ดครับ แล้วก็โอเคก็ได้ apply ก็ได้สังเกตนามสกุลหายครับ นามสกุลหายครับ นามสกุลหายไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะเที่ยนี้ครับ มารู้จักการสร้างโฟลเดอร์นี่ครับเหลืองๆจังซี่ละเอาไว้เก็บไฟล์ไฟล์งานไฟล์เพลงไฟล์หนังอ่าไว้เก็บเฮ็ดจั่งใดเนี่ยครับเทิงๆนี่มันสิมีคำว่า new folder คลิกเลยครับ เห็นบ่ครับเลื่อนเมาส์ไปมันสิบอกว่า create new นะครับ create แปลว่าสร้างขึ้นก็คลิกแค่นึงปุ๊บปึ๊บอ่ามันสิขึ้นมาเลยครับ กล่องสีเหลือง ทีนี้มันมันบอกให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับพิมพ์ชื่อตั้งชื่อนะครับอ่าผมจะตั้งไป test นะครับ test ทดสอบ test พิมพ์เสร็จแล้ว enter ก็ได้ครับ หรือว่าคลิกข้างๆก็ได้มองว่างๆปึ๊บอ่าเรียบร้อย เดี๋ยวมันดิคำว่า test มันสิเรียงตามพยัญชนะครับ อย่างเช่น A B C D ไปฮอดจุดที่มันสิมาอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณที่ที่ พี เอ็ม ใกล้ๆกัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปในนี้มีหยังบ่มีหยังนะครับ มีแต่ความว่างเปล่าเพราะเราสร้างขึ้นนะสร้างขึ้นใหม่ครับ ผม back ออกก่อนตอนนี้ back นะครับอ่า back กับ forward ไปข้างหน้า back กับหลัง forward กับหน้ากับหลังนะครับ อ่า สังเกตเห็นบ่ครับ ที่มาใกล้กันแล้วนี่ อ่า สังเกตสร้างเมื่อเวลาใดนะครับ วันที่เจ็ดวันเดือนเดือนสี่ ห้าโมงแลงครับ เนี่ย ห้าโมงแลงสร้างขึ้นนะยามแลงเลย นะครับอ่าสังเกตว่าเมาส์ตอนนี้มันบอกว่า empty folder ว่างเปล่ามีแต่ความว่างเปล่าบ่มีเฮาบ่มีไฟล์บัดนี้ นะผมสิเอาไฟล์เข้าไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ หรือการ copy ไฟล์นะครับเฮ็ดจั่งใดบัดนี้นี่ครับ เลือกไฟล์ที่เราต้องการบ่ว่าจะเป็นตัวนี้ครับอ่าผมสิเลื่อนเมาส์ไปตัวนี้ ตอนนี้ สิบสี่ เมกนะครับ สิบสี่ เมก ผมคลิกขวาครับทำการ copy อ่า copy คือคัดลอกนะคลิกขวาไหมนะครับเด้อ copy นะครับ copy คลิกเอาคลิกซ้ายครับ จากนั้นเลื่อนเมาส์มาใส่ตัว test ครับอ่าสังเกตครับ แล้วก็คลิกขวาครับ นี่ครับ paste นะแปลว่าว่าง ว่างมันไว้เป็นการ copy คัดลอก ปึ๊บอ่ามันก็ไปแล้วครับอ่าสังเกต ผมสิ double click เข้าไปปึ๊บนั่นสิบสี่นะครับ มันมีตัวเดียว นี่ นี่เนาะครับเนาะ สิบสี่ เห็นบ่ครับอ่าขึ้นแล้ว สิบสี่ ถ้าถามว่าผม copy อีกได้บ่ว่างไว้ไว้หม้องเก่าอีกได้บ่ได้ครับ แต่มันสิถาม เพราะว่ามันเป็นชื่อซ้ำกันชื่อเก่านะครับ ผมสิลอง copy ไหม คลิกขวาครับ ที่ไฟล์ตรงนี้ครับ แล้วก็ copy เลื่อนเมาส์ไปที่ test นะครับ คลิกขวานะครับ paste นะครับ มันสิถามครับ ชื่อคือชื่อคือซ้ำกันก็เบิ่งแล้วครับ ผมคลิกซ้ายเลือกครับอ่ามันถามว่าการ copy ไฟล์นี่มีไฟล์เก่าอยู่แล้วนี่นี่นี่ชื่อเก่า same same name นี่อยู่หม่องที่อยู่หม่องเก่านั่นล่ะที่อยู่ไอ้ test ของเจ้าล่ะ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดระหว่าง copy ทับเลยนี่ครับ replace ครับ อันนี้ don't copy บ่ให้ copy นะครับ ถ้าอยากเซฟทับครับก็คลิกตัวนี้ ถ้าบ่อยากเซฟอ่าถ้าบ่อยาก copy ก็เฮ็ดตัวนี้ครับคือ cancel ไปอ่าแล้วแต่ผมสิเซฟทับครับเนี่ยครับแทนที่เลย อันนี้แทนแทนที่ด้วยนั่นก็คือมีค่าเท่าเก่าครับอ่าลองเข้าไปเบิ่งก็มีอันเดียวนั่นครับ ประมาณนั้น ทีนี้เฮ็ดจั่งใดอยากเปลี่ยนชื่อครับเฮ็ดจั่งใดก็เลื่อนเมาส์ไปครับ ไอ้กล่องหรือว่าไฟล์ไอคอนที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อครับ คลิกขวาครับ คลิกขวา มีหลายอย่างครับบ่ว่าจะเป็น rename นะ rename เปลี่ยนชื่อ delete คือลบทิ้งไปในถังขยะ copy อีกก็ได้ copy แล้วไปวางใส่หม้องอื่นก็ได้ send to ก็ send ได้ครับ send ไปหน้าจอเนี่ยเป็น shortcut ได้ครับ send แบบนี้ send แบบ shortcut shortcut เป็นจั่งใด shortcut ก็คือลิงก์ไฟล์ลิงก์นะครับลิงก์ลิงก์เชื่อมต่อมาหาตัวนี้นะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อครับ ก็เลือกมาที่ rename ครับ คลิกซ้ายเอาปึ๊บนะ กับพิมพ์ไปครับ ยังล่ะ S S S อ่า S ที่ตัวก็ได้อ่ามันจะเปลี่ยนสลับตำแหน่งครับบัดนี้ มาเรียงตามพยัญชนะอักษรอักขระ อ่า สังเกตวันนี้ผมสิลบเด้อครับ อันนี้คือถังขยะว่างเปล่าครับ อ่า มีบ่ลองเข้าไปเบิ่งครับ ดับเบิลคลิก อ่า บ่มีหยังนะครับ ผมสิลบ การลบมันสิมาอยู่ในนี้ครับ อยู่ในถังขยะ ผมคลิกขวา delete นี่ครับ delete ปึ๊บ มันเลยถามว่า คุณแน่ใจบ่ที่จะจะ move move ตัวนี้ move ไฟล์ตัวนี้ไปที่ถังอะไรถังขยะนะครับ นี่ครับ ผมก็เลยว่าแม่นแล้วนี่กดกดคลิกซ้ายเลยครับ เลือก มันก็หายไปเลยครับ ไปไสไปถังขยะนี่ครับ เนี่ยถังขยะเต็มอยู่นี่ครับ คลิกดับเบิลคลิกเข้าไปเบิ่งครับ นี่จะมีไฟล์นี่ครับ แน่นอนเลยทีเดียวนะการลบอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่ากลับไปหม่องเก่านะครับ restore เออกลับไปหม่องเก่ามันสิกลับไปหม่องเก่าครับนี่กลับมาหม่องเก่านี่แหละได้ละ เอส เอส นี่ครับ เอส เอส เดี๋ยวผมจะ refresh ก่อน refresh ปึ๊บนี่มันสิกลับมาหม่องนี้เนาะอ่าลบอีกแบบนึงครับ ลบแบบถาวรเลยบ่ต้องบ่ต้องผ่านถังขยะครับ ลบถาวรเฮ็ดจั่งใดคลิกขวาครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาหม่องนี้แล้วหม่องไฟล์ที่อยากลบครับนะครับ เลื่อนมาว่าที่ delete บัดนี้ก่อนคลิก delete ครับ ให้กดแป้นแป้นพิมพ์ครับ กด shift ค้างไว้ แล้วก็บวกด้วยกด delete ครับปึ๊บ มันสิถามนี่คุณต้องการลบแบบ permanent นะครับ แบบถาวรบ่นี่ครับ permanent คือลบแบบถาวรบ่ต้องผ่านถังขยะนะครับ คือลบทิ้งไปเลยนะครับ หายไปเลยนะครับบ่สามารถกู้คืนได้เด้ครับ ต้องใช้โปรแกรมซอยนะครับ ในการกู้คืนอ่าถ้า yes ปึ๊บนะครับถังขยะก็สิบ่มี ตรงนี้ก็สิบ่มีถังขยะบ่มีนะครับ อ่า ลองเบิ่งนะครับ ถังขยะบ่มีนะครับเด้อ อ่า yes ปึ๊บแน่ปึ๊บ หายครับบ่มีถังขยะบ่มี อันนี้ลบแบบถาวรเขาเอิ้นกันนะครับ อ่า แล้วแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เสียบแฟลชไดรฟ์มันจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย อันนี้ไมค์คอมมันก็จะมีไดรฟ์ D ไดรฟ์ C ไดรฟ์ E ไดรฟ์ F ไดรฟ์ J ไดรฟ์หยังไดรฟ์ H ไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่เราสิเสียบครับ ผมสิลองเสียบครับ อ่า มันสิมีเสียงอยู่ดอกครับ เสียงกึ้งลึงกึ้งลิงอ่า ผมเสียบเข้าไป ไดรฟ์ก็สิปรากฏขึ้นแน่อันนี้คือไดรฟ์ G ครับ ตอนนี้คือคือทั้งเบิดมันก็สิบสี่จิกครับ อ่า ใส่ใส่ไปแล้วหลายอยู่ เหลืออยู่สี่กิกกว่าๆนะครับ ผมสิทำการ copy ไฟล์จากจากแฟลชไดรฟ์ครับ มาใส่ไดรฟ์ D ครับ ผมก็ดับเบิลคลิกไปนะครับ นี่ยังได้นี่โอ้ หลายอย่างครับ หลายอย่างหลายแนว เดี๋ยวผมจะ copy ตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ Microsoft Century นะครับ Essential นะครับทำการคลิกขวาครับที่ไฟล์ตรงนี้ทำการ copy นะครับ ไปที่ไดรฟ์ D ก็คลิกไดรฟ์ D ครับ สังเกตเทิงๆครับอ่าผมลืมแนะนำครับเทิงๆเทิงๆก็คือที่อยู่ ถ้าเป็นชีวิตเฮาก็คือบ้านเลขที่นะครับ แต่มองนี้เป็นที่อยู่นี่ครับ อ่าเลื่อนลูกศรเบิ่งก็สิเป็นตรงนี้ครับอ่าตอนนี้ไม่คอมเด้อช่องนี้ได้ได้ G เด้อประมาณนี้ครับ มันมีหลายโฟลเดอร์ประมาณนี้ครับ อันนี้คือที่อยู่ที่อยู่ตอนนี้คืออยู่ได G นะ ได D ปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นได D นะครับสมมติคลิกได D คลิก My Com นะครับอ่า เลื่อนไปได้ครับ คลิกได G อ่าคลิกได้ครับ เลือกเป็นอ่าเลือกเป็นได D เลือกมองนี้ก็ได้ครับ หรือว่าคลิกมองนี้ก็ได้ครับ อันเดียวกันอ่าผมมีทำการว่างมองนี้ละว่างมองนี้ละพื้นที่ว่างๆนะครับ ผมก็คลิกขวาพื้นที่ว่างๆทำการเพจนะครับ เพจมีสองแบบครับ แบบแรกแบบอ่าของแท้ครับ เอามาทั้งเบิดเลย แบบที่สองเอามาแค่ลิงก์ครับ มา shortcut เขาเอิ้นลิงก์ลิงก์เชื่อมโยงซื่อมาบ่เบิด ถ้าเวลาผมถอดแฟลชไดรฟ์ออก มันจะบ่สามารถเรียกได้ครับ เรียกไฟล์ได้ ต้องส่วนมากมักมองนี้นะครับเด้อเพจแบบแบบนี้แบบเต็มตัวนะครับ คลิกเลยครับ คลิกซ้ายปึ๊บมันขึ้นมานะครับแลนลื่นๆๆๆๆมานะ อ่า นี่คือการ copy copy ไฟล์ย้ายไฟล์นะ ถ้าอยาก copy ไฟล์ ไป ไว้ในแฟลชไดรฟ์จังใดอย่างเช่น ผมดี copy ไฟล์นี้ครับ ในแนวข้อสอบนะครับ ไปไว้ได G นะซึ่งได G มันบ่มีคำว่าในแนวข้อสอบนะครับเนาะอ่า เดี๋ยวผมสิ copy ทำยังไง copy มีหลอกสองแบบครับ อันแบบแรกคลิกขวาครับ คลิกขวาที่ไฟล์สิ copy ครับ send to ส่งไปเลยครับเนี่ย ส่งไปที่ไหนเนี่ยได G เราเอื้อนได G ครับ ก็ทำการคลิกครับ ปึ๊บมันก็สิโหลดครับมัน ใส่ละคือบ่โหลดเนาะ อ๋อน่าสิโหลดแล้วเหรอครับ มันเร็ว เดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งใหม่ นี่มาเร็วอีหลีครับสิบสี่ สิบสี่กิกนี่เอ้ยสิบสี่เมกนี่มาเร็วอ่า อีกอย่างหนึ่งครับ Copy แบบธรรมดาทั่วไปครับคลิกขวาที่ไฟล์ที่ต้องการ Copy ครับต้องคลิกที่ Copy คลิกซ้ายเด้อครับเราไปเลือกที่ได G ครับหรือว่าเลือกมองนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับมองนี้มองไม้คอมเนี่ยได G ปึ๊บนะครับ ทำการเอาเมาส์ไว้ที่ว่างๆครับที่ว่างๆคลิกขวา paste อีกครั้งหนึ่งแสดงว่า paste ครั้งที่สองไม่ได้ถามครับชื่อซ้ำกันชื่อซ้ำกันซ้ำกันครับมันได้ถามนั่นครับต้องการ move หรือบ่ copy นะผมเลย เซฟทับเลยครับนะไหลลื่นๆๆอ่า ไอ้คือถือว่าเป็นเสร็จเรียบร้อย ผมจะทำการลบแล้วคลิกขวาครับ กด shift ค้างไว้ คลิกที่ซ้ายครับ delete อ่าลบแบบถาวรลบทิ้งเลยนะคืออันนี้อยู่ได้ทีอ่า ถือว่าเรียบร้อยครับ บัดนี้เวลาถอดแฟลชไดรฟ์ครับต้อง safe mode นะครับ safe mode เฮ็ดจังใด นี่ครับอยู่หน้าจอแท็บข้างล่างนี่ครับ มันจะมี โปรแกรมถอดอยู่คลิกขึ้นมาครับ คลิกตัวนี้ปึ๊บเนี่ยครับมันจะเห็นตัวนี้ครับ เขียวๆกับอันดำๆนะครับแนวแนวแท่งเขาบอกว่า safely remove นะครับ หรือ eject นะครับ eject แปลว่าดึงออกดีดออกนะครับ ก็คลิกเทียนึงครับถ่าจักหน่อยครับใจเย็นๆคลิกเทียนึงถ่าจักหน่อย ปึ๊บ มันดีออกมาเนี่ย eject นะครับ ดีดออก ดึงออก ดึงอะไรออก ดีดอะไรออกนี่ครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ คลิกปึ๊บ มันดีดีดออกปึ๊บนะครับ remove เสร็จแล้ว อ่า เข้าไปเบิ้ง My Comp ไหมครับ My Computer ไหมมันมีบ่นะครับ ปึ๊บนั่นมันบ่มีครับ เพราะว่าถึงดึงออก จากนั้นทำการดึงไดออกครับ อ่าก็จะมีเสียงบอกติ้งดึงถึงดึงออกแล้ว อันนี้เป็นการ safe mode ดีที่สุดครับ อ่า เดี๋ยวผมมีเสียบเขาไหม ผมมักเสียบนะครับ นะเสียบเขาแล้วครับ อ่า สังเกต อีกวิธีหนึ่งครับบ่ต้องมาเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ อ่า มา มาที่ไดครับ ได G เป็นได คือสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ คลิกขวาครับ คลิกขวาที่ไดครับ จะเห็นคำว่า eject ครับ ดึงออกดีดออก แต่ format นี่คือการล้างนะครับ ล้าง ล้างข้อมูล format นี่คือล้าง eject คือดึงออก ดีดออกครับ คนละคำสั่งนะครับ กด eject ครับปุ๊บ นี่ มันก็ดีดออก ถ้ามันถาม ถ้ามันขึ้นหน้าต่างมาถามให้กด continue ด้วยครับเด้อ continue ถ้าบ่ถามก็บ่เป็นหยัง คลิกตรงนี้อีกครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เข้าบ่ได้นะครับนะ มัน มันช่วยซื่อแต่เข้าบ่ได้นะครับ ประมาณนี้ มื้อนี้ก็แนะนำส่ำนี้นะครับสก่อนนะครับ พบกันใหม่มื้อหน้าอีกเด้อครับ เด้อสำหรับมื้อนี้สำบายดีครับพี่น้อง